สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับแผนที่อากาศนะคะ มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย ภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ ซึ่งทำให้ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเองนะคะ ถ้าดูจากภาพดาวเทียมณตอนนี้จะเห็นว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองนะคะ ปกคลุมในหลายๆพื้นที่เลยนะคะ โดยเฉพาะทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ทางฝั่งตะวันตก ทั้งบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันรวมถึงภาคใต้ทางฝั่งตะวันออกนะคะ อ่าวไทยตอนบนก็มีกลุ่มฝนนะคะ ค่อนข้างหนาแน่น ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครรวมถึงภาคตะวันออกนะคะ ก็เริ่มมีกลุ่มฝนที่เกาะตัวขึ้นมาในช่วงเช้านี้ค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ และภาคใต้นะคะ มีการกระจายของฝนนะคะ ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ รวมถึงมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นลมในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันนะคะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยนะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับที่ เก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน โดยการปรับปรุงระบบทางระบายน้ำในแปลงเพาะปลูก เพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง ประกอบกับจะมีร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักถึงหนักมากที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมากที่เกิดขึ้นได้ ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออก ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ มีฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ต่อไปนะคะเรามาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ เริ่มจากการพยากรณ์อากาศในพื้นที่ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนวางแผนการใช้ชีวิตและการเดินทางในช่วงวันเวลาดังกล่าวอย่างระมัดระวัง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ